การทหารบกได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วนะคะย้ำดำรงความพร้อมและวางแผนการปฏิบัติให้สอดคล้องกับรัฐบาลโดยยึดถือผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญค่ะ ที่กองบังคับการกองกำลังบูรพาอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 ให้การต้อนรับโดยได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์การแก้ไขปัญหาการรุกล้ำอธิปไตยใน 3 พื้นที่คือบ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วและบ้านตาพระยาจังหวัดสระแก้วค่ะ
ผู้บัญชาการทหารบกได้ให้กำลังใจผู้บังคับหน่วยระดับกองพันของหน่วยในพื้นที่ชายแดน โดยได้กล่าวขอบคุณและให้กำลังใจกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง เสียสละและอดทน โดยขอให้ผู้บังคับหน่วยสำรวจและดำรงความพร้อมของหน่วยตามแผนปฏิบัติของกองทัพบกเพื่อรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะเดียวกันขอให้ติดตามนโยบายและผลการประชุมหารือในเวทีระดับต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ อาทิผลการประชุม GBC ไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 10 กันยายน เรื่องการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนนำร่องบ้านหนองจานโมเดล เพื่อวางแผนการปฏิบัติให้สอดคล้อง ยึดถืออธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ รวมทั้งสนับสนุนข้อมูลหลักฐานที่แสดงว่ากัมพูชายังคงละเมิดต่อข้อตกลงหยุดยิง ให้กระทรวงการต่างประเทศได้นำเสนอในเวทีโลกต่อไป
ทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้เน้นย้ำในเรื่องการกำกับดูแลกำลังพลในทุกระดับโดยผู้บังคับหน่วยต้องให้ความสำคัญในมาตรการพิทักษ์กำลังรบในทุกมิติและพิจารณาผลัดเปลี่ยนกำลังตามความเหมาะสมค่ะ
ครับก็ต้องติด